สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Longtrade Academy ของเรานะครับ แล้วก็ผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตนะครับ ทิศทางของตัวราคาทองคำนะครับ ในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวพร้อมกับทำ trading plan ให้ด้วยนะครับ เป็น trading plan ประจำอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ วันนี้ก็ อยู่ในช่วงของวันที่ 8 นะครับกันยาเดือน 9 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันว่าแนวโน้มทองคำนะครับในสัปดาห์นี้จะเป็นเช่นไรนะครับ ไปฟังครับ โอเค ตอนนี้ที่อยู่ใน Time Frame ทองคำนะครับ S4 นะครับ ทองคำเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ปิดไปที่ 3,587.32 นะครับ ต้องบอกว่าขึ้นไปทำ high เนี่ยประมาณ 3,600 พอดีนะครับ จากตัวที่เราวิเคราะห์ไปเมื่อคลิปสัปดาห์ก่อนเนาะ เรามองว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดมันย่อนะครับ ถ้าเกิดมันย่อมาโซนแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ ทองคำเนี่ยไม่หลุด 3,440 ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ ก็มีโอกาสที่ทองคำเนี่ยจะย่อแล้วดีดตัวขึ้นไปนะครับ ย่อดีดย่อดีดเป็นลักษณะของการย่อลงมาแล้วก็ buy นะครับ แล้วก็ทองคำก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ ทองคำตรงนี้จากวันช่วงวันที่2นะครับ วันที่2 September ก็คือกันยาเนี่ยเห็นไหมฮะ ช่วงนี้นะครับทองคำย่อลงมานิดนึงนะครับ ย่อลงมานิดนึงแล้วก็ไม่หลุด บริเวณ 3,440 นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นนะครับ คราวนี้ หลังจากนี้นะครับทองคำจะเล่นยังไงต้องบอกว่า ทองคำตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในกรอบของตัว แนวโน้มขาขึ้นที่ทิวบอกไปใช่ไหมครับ บริเวณนี้เห็นไหมฮะ ราคาทองคำก็ยังเล่นอยู่ในส่วนของเทรนขาขึ้นตรงนี้นะครับ คราวนี้จุดที่สำคัญนะครับที่เราต้อง ดูนะครับในส่วนของตัวทองคำใน time frame ใหญ่เนี่ยหนึ่งคือบริเวณ 3,578 เนี่ย 3,578 เนี่ยจะเป็นโซน แนวรับสำคัญของตัว Fibo นะครับ ถ้าเกิดราคาทองคำย่อมาเนี่ยในภาพสั้นๆก่อนนะ ย่อมาเนี่ยตรงนี้จุดนี้จะเป็นจุดที่มีโอกาสที่เราจะเข้าไปเล่นเด้งได้นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ที่พาดูภาพใหญ่ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวทิวจะพาเข้าภาพเล็กอีกภาพ time frame สั้นๆอีกทีหนึ่งนะครับอย่างแรกเราต้องจำตัวเลขนี้ก่อนนะครับ 3578 เนี่ย ย่อลงมาเนี่ยมีโอกาสเปิด buy เล่นเด้งสั้นๆได้นะครับคำว่าเล่นเด้งสั้นๆของทิวเนี่ยก็สักประมาณ 200 นะครับถึงประมาณ 600 point นะครับใครเข้าไปเล่นเด้งแล้วก็อาจจะใส่ SL ไว้ที่200ถึง300 point ประมาณนี้ให้ RR เนี่ยมันคุมอยู่ประมาณไม่ต่ำกว่า 1 ต่อ 1 นะครับ เพราะฉะนั้น 3,578 เนี่ยเป็นตัวเลขที่ต้องจับตามองนะครับเดี๋ยวทิวจะซูมเข้ามานะครับ จุดแรกนะครับทิวจะ ใส่ตัวเครื่องหมายนี้ไว้นะครับ ดอกจันไว้นะครับ จุดแรกคือ 3578 ถ้าย่อมานะครับหาจังหวะ buy เล่น rebound สั้นๆได้นะครับคราวนี้ถ้าเกิดราคาย่อเสร็จปุ๊บมันเล่นเด้งเสร็จปุ๊บแล้วมันหลุด 3,578 ตรงเนี้ยเรามีโซนแนวรับสำคัญ อันนี้ที่ต้องบอกว่าเป็นแนวรับสำคัญเลย เพราะว่าเป็นแนวรับที่ลุ้นว่าราคาทองคำเนี่ยมันจะหลุดกรอบ trend line นี้หรือเปล่านะครับ นั่นก็คือ 3548 นะครับ เพราะฉะนั้น week นี้จำ2ตัวเลขนี้ไปก่อนนะ 3578 กับ 3548 นะครับ 3578 เนี่ยให้เล่น buy เด้งสั้นๆนะครับ แต่ไม่ต้องใส่หลอดเยอะนะครับ ไม่ต้องใส่หลอดเยอะนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ 3548 นะครับ 3548 เนี่ยจะเป็นโซนที่ราคาทองคำถ้าเกิดมันเคลื่อนตัวมา มันจะมาแตะบริเวณแนวรับของ trend line นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับที่กูทำลองไว้ นะครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้ 3548 เนี่ยอาจจะใส่หลอดเยอะกว่าจุดแรกได้นะครับ อาจจะใส่หลอดเยอะกว่าจุดแรก 3578 ได้ 3548 เนี่ยสามารถใส่หลอดเพิ่มขึ้นได้นะครับ แล้วก็ ทิวมองว่าเปอร์เซ็นต์การที่มันจะเด้งเนี่ย มีค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็สูงกว่า 3578 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นจุดที่ใครจะเล่น buy นะครับ ควรจำ2ตัวเลขนี้ไว้นะครับ ใครจะเล่น buy เพื่อ rebound นะครับคราวนี้มาบอกในส่วนของตัวสัปดาห์ที่จะถึงนี้ สัปดาห์ที่ถึงนี้ ทิวมองว่าถ้าเกิดคนที่จะมองว่าจะ follow buy ยาวๆ หรือเทรด buy แบบสบายใจได้เนี่ย แน่นอนนะครับ ราคาทองคำต้องผ่าน high เดิมให้ได้นะครับ ต้องผ่าน high เดิมให้ได้บริเวณ 3,600 จุดเนี่ย ถ้าผ่านไปได้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการ follow buy ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดผ่านไม่ได้เนี่ยทิวมองว่าให้หาจังหวะ ของการย่อตัวแล้วเล่น rebound นะครับ เล่น rebound ตรงนี้จะดีกว่านะครับ เพราะว่าต้องบอกว่าทองคำเนี่ยพอมันขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็มันทำรูปแบบของสัญญาณกลับตัวของ candlestick ตรงนี้มาแล้ว มันเป็นสิ่งที่ บ่งบอกว่าราคาทองคำเนี่ยเจอแรงขายมาค่อนข้างแรงนะครับ เพราะฉะนั้น ให้เป็นลักษณะของการย่อ buy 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 ตามจุดที่ที่บอกแล้วกันนะครับ ใน time frame ใหญ่นะครับ แล้วก็ time frame ใหญ่ตรงนี้ ถ้าเกิดนะครับราคาไม่หลุด 3548 ตรงนี้ใน time frame ใหญ่นะก็ยังมองว่าราคาทองคำเนี่ยยังคงรักษาโครงสร้างของเทรนขาขึ้นได้อยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดราคามันหลุดต่ำกว่า 3548 ตรงนี้เราต้องมาโฟกัสกันดูแล้วนะครับ อาจจะอัปเดตไปอีกทีหนึ่ง ในห้องไลน์นะว่าทองคำใน time frame ใหญ่เนี่ยมัน หลุดเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราจะไปเล่นกลยุทธ์ยังไงต่อ ดังนั้นเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นใน time frame ใหญ่นะครับจำ2ตัวเลข 3578 3548 นะครับ buy ย่อ buy เล่นเด้งได้ แล้วก็ใส่ SL ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะ follow buy ก็คิวอยากมองให้ราคามันผ่าน 3,600 ไปก่อนนะครับ ค่อย follow buy นะครับ อันนี้คือมุมมองของตัวทองคำใน time frame ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้น ให้แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งใน time frame ใหญ่เนี่ย ราคามันอาจจะไม่ได้แสดงหรืออาจจะไม่ได้ย่อลงมาในวันนี้นะครับ แต่ใน week นี้นะครับ ตัวเลขเหล่านี้ล้วนเป็นตัวเลขที่สำคัญทั้งสิ้นนะครับ อาจจะแคปหน้าจอกันไว้นะครับแล้วก็ไว้เปิดดูนะครับ ประกอบกับแผนเทรดของตัวเองแล้วกันเนาะโอเค คราวนี้เดี๋ยวทิวย่อมาใน time frame 30 นาทีนะเพื่อหาจังหวะเข้าเทรดในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ วันจันทร์อังคารพุธประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าใน time frame 30 นาทีนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าโอเค ราคาทองคำก็ยังคงเคลื่อนตัวนะครับ ในกรอบของแนวโน้มขาขึ้นนะครับแล้วก็มีการโยกขึ้นไปนะครับ โยกขึ้นไปในส่วนของตัว Fibo ที่เป็น trend line นะครับ แล้วก็มีการตบกลับลงมานะ เพราะฉะนั้นการตบกลับลงมาเนี่ยชุดนี้นะครับ ชุดนี้สำคัญมากนะครับ ชุดเนี้ยมันจะบ่งบอกว่า ในขา buy นะครับ ในขา buy เนี่ยเราจะเล่นยากมากขึ้นนะ เพราะราคามันมีการ เบรกแนวโน้มไปนะครับ มีแนวโน้มเบรกแนวโน้มไปทำ high ได้ แต่พอทำ high ได้นิดนึงเนี่ยเจอแรงขายมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาในส่วนของวันศุกร์เนี่ยโดนแรงขายทิ้งลงมาค่อนข้างแรงนะครับทำให้ราคาเนี่ยหลุดกลับเข้ามาในโซนนะครับ ในโซนขาขึ้นนะในโซนขาขึ้น คราวนี้จุด เดียวกันเลยนะครับ จุดเดียวกันที่จะเล่น rebound เนี่ย เห็นไหมฮะเวลาที่ราคามันดีดขึ้นมานะครับ ราคามันย่อลงมาถึงเส้นแกนกลางเนี่ยมันจะมีการ rebound นะครับ จุดนี้เราก็สามารถดักเล่น buy rebound ได้นะถ้าเกิดราคาลงมาตกกระทบตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ 3580 ไล่ลงมาถึง 3578 นะครับ ที่เป็นตัวเลข Fibo นะเพราะฉะนั้นทอง หลุดลงมาโซนนี้ buy สั้นๆได้นะครับ หลุดลงมาโซนนี้ buy สั้นๆได้ แล้วก็ในส่วนของ time frame 30 นาทีก็จะเป็นตัวเลขนี้นะครับ 355 ตรงนี้ก็เป็นลักษณะ buy เล่นสั้นนะครับ ถ้าเกิดโซนนี้เอาไม่อยู่นะครับ ก็มาโซนนี้ buy เล่นสั้นกลับไปนะครับตรงนี้ก็อาจจะบวกฝั่ง buy ไปสักประมาณ 200 ถึง 600 point นะครับ ฝั่ง sell ก็ใส่ SL ไว้ที่ 200 ถึง 300 point เหมือน time frame H4 เลยนะครับ แต่ตัวเลขจะต่างกันนิดหนึ่งนะครับ time frame 30 อาจจะเป็นลักษณะของการเทรดสั้นๆ แล้วก็มีตัวเลขในฝั่ง buy ที่ สูงกว่า time frame H4 นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังอยู่ในเทรนขาขึ้นนะครับ ทั้ง 2 time frame นะครับ เพราะฉะนั้น รอบนี้ ใน time frame 30 นาทีเนี่ยไม่หลุด 3555 นะครับ ไม่หลุด 3555 ตรงนี้ ก็ยังมองว่ายังคงโครงสร้างในเทรนขาขึ้นระยะสั้นนะครับใน time frame 30 นาทีนะครับ จุดที่จะมองว่าเราจะเริ่ม sell ตอนไหนก็อยากให้ดูจุดแรกก็คือ 355 นะครับ ถ้าเกิดราคาหลุดต่ำกว่านี้อันเนี้ยเราต้องมาวางแผนกันแล้วว่าเราจะเปิดหน้า sell แล้วเปิดยังไงจะ follow sell หรือจะรอให้ราคาหลุดลงมาดีดกลับ แล้วค่อยไป follow sell ตามตัว order block ต่างๆนะครับ ตรงนี้เรามาอัปเดตกันในตัว ห้องไลน์กันอีกทีหนึ่งนะครับ ใครยังไม่ได้เข้าก็ สอบถามกันมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุมมองนะครับ แล้วก็แนวโน้มของทองคำในสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทิวจะพยายามทำคลิป แผนเทรดนะครับหรือ trading plan ทุกวันนะครับ แล้วก็อาจจะแบ่งเป็น session ในช่วงของ session ของตลาดยุโรปนะครับช่วงบ่ายแล้วก็ session ของตลาดอเมริกาเป็นช่วงค่ำๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครชอบเนาะโอเคสำหรับวันนี้ทิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนพอร์ตฟ้าๆนะครับ ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ สิทธิพิเศษสำหรับชาว Long Trade เปิดบัญชีเทรดวันนี้รับฟรี เครื่องมือช่วยวิเคราะห์กราฟ Go for System มูลค่า 3,990 บาท และเข้าห้องวิเคราะห์กราฟสดทุกวัน พร้อมคำแนะนำจากเทรดเดอร์มืออาชีพ แล้วเจอกันนะครับ